สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในกรณีที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งเป็นไปตามที่กกต.เนี่ยเขาได้กำหนดไทม์ไลน์ในเรื่องของการเลือกตั้งไว้แล้วนะครับ ซึ่งในวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยเขาก็จะออกประกาศให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งในวันนั้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะพ้นจากหน้าที่นะครับ ทีนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านปลัดเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องอะไรได้บ้าง อะไรที่เป็นข้อห้าม ใน เรื่องนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้เคยมีหนังสือ แนะนำแนวทางปฏิบัตินะครับ เป็นหนังสือที่มท ศูนย์แปดศูนย์สี่จุดสาม ทับว เจ็ดสามศูนย์แปด ลงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยในสาระสำคัญคุณผู้ชมสามารถสืบค้นข้อมูลมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ โดยในข้อหนึ่งของหนังสือฉบับนี้นะครับ ในข้อหนึ่งวรรคท้ายเนี่ยเขากำหนดว่าปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ต้องปฏิบัติหน้าที่ของนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่าที่จำเป็น เท่าที่จำเป็นนะครับ ได้เป็นการชั่วคราวจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขากำหนดไว้นะครับว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ เท่าที่จำเป็นนะครับ ทีนี้คำว่าเท่าที่จำเป็นเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับทำอะไรได้บ้าง ในข้อที่สองเนี่ยนะครับเขาได้สรุปเอาไว้นะครับว่าปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะบริหารงานให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ก็คือภารกิจหรือภารกิจใดเนี่ยหากสามารถที่จะรอการดำเนินการไว้ก่อน และก็ไม่เกิดความเสียหายกับท้องถิ่น หรือประโยชน์ของประชาชน โดยตรงอย่างอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยก็ไม่สมควรจะดำเนินการจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเกี่ยวกับนโยบายและแผนของท้องถิ่น งานเกี่ยวกับการโอนงบประมาณ การเปลี่ยนแปลงโครงการที่ได้รับความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นมาแล้ว สมควรรอให้ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ อีกทั้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้เคยให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการหารือกรณีปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลของปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตรา หกสิบสี่ วรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลที่กำหนดให้ปลัดองค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ของนายกในระหว่างที่ไม่มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเท่าที่จำเป็นได้เป็นการชั่วคราว กรณีการรับโอนพนักงานส่วนตำบลไว้เนี่ยตามหนังสือ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่มท ศูนย์แปดศูนย์สี่จุดสาม ทับหนึ่งสามหนึ่งสอง นะครับในเรื่องของการรับโอนพนักงานส่วนตำบลนะครับ เป็นหนังสือลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อง หารือการปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลของปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแปลง ซึ่งสรุปได้ว่า คำว่าจำเป็นเนี่ยพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยให้ความหมายไว้ว่าต้องทำขาดไม่ได้นะครับคำว่าจำเป็นเนี่ยคือต้องทำและขาดไม่ได้ การพิจารณาว่าเหตุใดเป็นเหตุจำเป็นตามมาตรา หกสิบสี่ วรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลนั้นเนี่ย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลที่ปฏิบัติหน้าที่นายกจะต้องพิจารณาในข้อเท็จจริงและนำมาใช้อย่างเหมาะสมถูกต้องตามเจตนารมณ์เมื่อข้อเท็จจริงตามที่หารือมาเนี่ยไม่พบว่าการรับโอนพนักงานส่วนตำบลมีเหตุจำเป็นต้องทำหรือขาดไม่ได้ ซึ่งหากไม่รับโอนแล้วจะเกิดความเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบลก็มิใช่กรณีที่ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลในฐานะปฏิบัติหน้าที่นายกจะรับโอนพนักงานส่วนตำบลมาดำรงตำแหน่งในองค์การบริหารส่วนตำบลได้ เพราะฉะนั้นนะครับการรับโอนพนักงานเนี่ย ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการนะครับตาม เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือในรายละเอียดนะครับแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ราชการกรณีไม่มีผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านปลัดนะครับ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เขาให้ปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็น ในที่นี้ก็คือ เอ่อเป็นเรื่องที่ต้องทำและขาดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติอาจจะเกิดความเสียหายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนในเรื่องของการบริหารงานบุคคลการรับโอนพนักงานเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ งานภารกิจต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ควรดำเนินการ เช่นในเรื่องของการโอนงบประมาณ การเปลี่ยนแปลงโครงการที่ได้รับความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย ควรจะรอให้สภาท้องถิ่นเข้ามาดำเนินการต่อ รอผู้บริหารก่อนนะครับ